วันนี้เราจะพาทุกคนมาทานติ่มซำร้านโกอั๋นอ่างศิลากันค่ะ ร้านอยู่ถนนอ่างศิลา เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้า เขาบอกว่าเมนูที่นี่เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น เข้ามาก็จะเจอกับตู้ติ่มซำสดๆ เรียงกันเป็นตับ ใครอยากได้เมนูไหนเลือกหยิบกันได้เลยค่ะ พอเลือกกันเสร็จแล้วเราก็ไปที่เคาน์เตอร์ ยังไม่หมดนะคะ เขายังมีเมนูของทอดต้มตุ๋นเครื่องดื่มให้เลือกกันอีก ทุกเมนูของทางร้าน เขาปรุงสุกกันตามที่ลูกค้าสั่งจริงๆ ไม่มีค้างแน่นอนค่ะ ระหว่างที่เรารอเขานึ่งติ่มซำ เราก็ไปหยิบอุปกรณ์ช้อนส้อม กดน้ำ infuse หรือน้ำชา ย้ำว่าโซนนี้ฟรีบริการตัวเองได้เลยนะคะ มาแล้วจ้าติ่มซำพร้อมเสิร์ฟ ดูน่าทานทุกเข่งมาแบบร้อนๆเพิ่งลงจากเตานึ่ง มีตั้งแต่ซาลาเปาฮะเก๋าขนมจีบเสี่ยวหลงเปาปลานึ่งกุ้งนึ่ง จะบอกว่าฮะเก๋าทรัฟเฟิลของทางร้านคือเด็ดมากค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลอง แต่ละเข่งไส้แน่นๆเน้นๆ อีกเมนูที่พลาดไม่ได้เลยคือปาท่องโก๋ทอดสดกรอบอร่อยจริงไปยืนดูหน้าเตาคือหอมมาก อยากให้ทุกคนได้ลองมาทานกันค่ะ